สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Nang Mew Channel เด้อพี่น้องจ้า กินยำขนมจีนกับปุ้นซาวนะคะพี่น้องจ้า แม่ ข้าวปุ้นซาวน้ำยำ น้ำอัน แซ่บ น้ำยำของอัน น้ำยำปรุงรสนั่นแหละค่ะน้ำยำขนมจีนของไอ้ไม้ ที่ว่าได้ในกล่องสุ่มนั่นแหละพี่น้องจ้ะ <laughs> กล่องสุ่มมันว่าตกเทียนได้นะแม่นี่มามามาพี่น้องจ้ะว่าลายย่ายหางมามาแซ่บๆน้ำกันโอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำลายแตกให้กินซะก่อนสิบอก อืม อืม ผักปักซอยสะระแหน่ ได้เด็ดแล้วกับผัก เบบี้คอสนะคะ มา แล้วก็มีหอมแขก ด้วยจ้ะโอ้แซ่บเบิ่งพี่น้อง อันขนมจีนเวียดนามคือเก่าจ้ะ โอ้ยยาวแต่เนาะ อืม ชอบเลย เข็มสาม เข็มสามไดแอนโมเดนาจ้ะ สองเข็มแรกน่ะ เข็มหนึ่งเข็มสองน่ะ Nang Mew สิได้ไฟเซอร์จ้ะ เข็มที่สาม Nang Mew ได้โมเดนา ไปฉีดมาเมื่อนี่ ได้มื้อนี้พี่น้อง โทรไปก็ได้เลย โทรไป สามีเป็นจองให้ทางออนไลน์จ้ะ พอจองแล้วก็ไปเลย อืม คนหลายหลาย แล้วก็ น้องแม่น่ะ ขับรถมาห้าหกปีเลยพี่น้อง ห้าปี จังไรมัน ข้าแต่บอกกันกับลูก ออกจากลานจอดรถมากำลังสิออก เดี๋ยวไปเห็นรถ ไปส้นรถเขา รถเขานั่นเป็นรอยแต่บางอย่างหนึ่งพี่น้องจ๋า ส้นรถมูเจ้าของ แม่ฉันมาอัน ทางขวาได้ประสันนางว่า ฉันหู ว่าจะมาทางขวาน่ะ แต่ว่าก็เห็นหยังบ่ได้แล้วมันส้นไปแล้วว่าซั่น วายก็เขานึกว่า Nang Mew สิย้านเนาะ เฮ้ย เข้าใจผิดซะแล้วนะ เนาะ ฉันจอดรถซะก่อน ถ้าจอดไปได้ถ้าขับรถออกไปได้อะ รถฉันสิเป็นห้อยนางก็ ผาดขอทรงถ่ายพี่น้องจ้ะ ถือว่าผาดขอเนาะปีหน้า Nang Mew สิได้รวยๆ แต่รถ Nang Mew เนี่ยบ่เป็นหยังเลยเด้อพี่น้อง แต่รถหมู่น่ะบักยาวหนึ่ง เต็มประตูเลยน่ะ เต็มประตูหน้าเลย ใจอีตนแต่ว่าน้องแม่ก็มีประกันอยู่ ก็โทรไปหาประกันเนาะจ้ะ มาเขียนกระดาษ มากอก เขากุ้งมะกอกดอง มะกอกน้ำอะกับกับกากับชีส แซ่บๆมันๆแน่อ้วนพี่น้อง แซ่บดีครับแน่อ้วน น้องแม่ไปฉีดยามา บ่เจ็บดอกพี่น้อง แต่ว่าน้องแม่น่ะเป็นเป็นขโมงขเมงอีหยังจ้ะ มันเป็นแบบ จังใดล่ะเป็นแบบขโมงขเมงขโมงคือก้นสาง แน่บ่สางแน่ ประมาณนั้นล่ะ ตอนนี้ก็เป็นอยู่ เป็นฉีดมาบางบ่ายสามพี่น้อง แต่ก็บ่เจ็บ มาฮอดก็ดื่มน้ำเยอะๆ ต้มน้ำขิง นะคะแล้วแม่บ่อันนี้แล้วแม่ขูด เฮ็ดให้มันเป็นผงเป็นอะไรแล้วแม่ก็ใส่น้ำร้อนดื่ม เห็นบ่กำแพงน่ะเขามาเทสให้แล้ว มื้ออื่นแล้วเหรอ โอ้ย บ่แล้วง่ายๆดอก แล้วพื้นปูกระเบื้องแล้ว เฮ็ดกำแพง ฉาบกำแพง ฉาบกำแพงแล้วแล้วแม่ก็ เลอประตู ตู้ครัวเนาะค่ะ ออกใส่ไหม เบิดเงินหลายอยู่พี่น้อง แล้วแม่จนแล้ว ตอนแรกว่าจะกินแซลมอน ถ้ากินอันของเผ็ดกับของดองมันจะแก้เผ็ดกัน อ๋อบ่แล้ว เหลือแต่ หอม กับบักถั่ว กินหลายเดือนเป็นช่วงนี้กินหลายหลายเลยพี่น้อง อืม ไปละค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงด้วยจ้ะปีใหม่ก็ขอสวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกๆทุกคนนะจ๊ะก็ขอให้ทุกคน ร่ำร่ำเรื่อยๆโชคดีนะคะตอนรับปีใหม่นั่นแหละค่ะ ขอให้ปีหน้านะ ก็โชคดีตลอดปีและตลอดไปได้จ้ะพี่ พี่น้องจ้ะ ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงตอนรับปีใหม่เนาะ นั่นแหละค่ะความถูกก็ทิ้งไปกับปีเก่าจ้ะให้ ความสุขก็ให้กลับมากับปีใหม่เนาะรับตอนรับกันเนาะค่ะพี่น้องไปแล้วหลักๆเลยคิดถึงคือเก่าจ้ะ ไปแล้วพี่น้องจ้ะบ๊ายบาย